สวัสดีค่ะ ต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่รายการบ้านนี้มีสุขนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ก็อยู่กับพี่น้ำนะภาลินีสินทองคนเดิมนะคะ ที่จะพาเด็กๆไปพบกับความสนุกต่างๆค่ะ ทั้งในช่วงเวทีคนเก่ง และก็นิทานหรรษานะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบกันในช่วงเวทีคนเก่งนะคะ วันนี้ค่ะพี่น้ำก็มีเกร็ดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยมาฝากกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงการระบาดของโควิด -19 นะคะ แล้วก็กำลังระบาดอย่างหนักกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างหนึ่งที่เราจะต้องใส่กันตลอดเวลาเลยนะคะ นั่นก็คือหน้ากากอนามัย เอ๊ะ แล้วมันจะมีวิธีในการทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ วันนี้พี่น้ำมีเกร็ดความรู้ดีๆ มาฝากกันค่ะ แต่ นี่นะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆ สวมใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหน้ากากแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยเวลาที่เราสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ สารคัดหลั่งต่างๆ ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมูกหรือน้ำลายต่างๆ เนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านในของหน้ากากใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะทิ้งหน้ากากอนามัย ให้ปลอดภัยต่อคนเก็บหน้ากากของเราไปนะคะ เวลาที่มีเจ้าหน้าที่นะคะเขามาเก็บขยะเนี่ยแล้วเขาเก็บขยะของเราไป เขาจะได้ปลอดภัยนะคะ วิธีในการทิ้งมีดังต่อไปนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำด้านที่เราสู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างในที่สัมผัสกับจมูกกับปากของเรานะคะ อยู่แบบนี้แล้วทำตามพี่น้ำเลยนะคะ เราจะพับค่ะ เราจะพับเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นด้านในนะ แล้วก็จะพับเข้ามาอย่างนี้เลยค่ะ ทบที่1ทบที่2 3 ก็จะได้ประมาณ3ทบพอดีแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบเล็กๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ยาวแล้ว เราพับกลับมาอีกค่ะเด็กๆ นี่ นะคะ พับแบบนี้มา พอได้แบบนี้แล้วนะคะ จะเหลือหูสองข้างที่มันพับกันแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆมัดค่ะ นี่เลยนะคะ มัดให้แน่นๆเลยนะ แน่นๆเลยนะคะแล้วแต่เราว่าจะกี่ทบก็ได้ตามอย่างที่จะสามารถยืดได้นะคะ ได้แล้วค่ะและนี่ก็คือหน้ากากอนามัยของเราเวลาที่เราจะทิ้งนะคะพอเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วเราก็นำทิ้งถังขยะได้เลยนะคะเท่านี้ค่ะเด็กๆค่ะคนที่เขามาเก็บขยะของเราไปนะคะก็จะปลอดภัยจากสารคัดหลั่งของเราค่ะไม่ว่าเราจะเป็นหวัดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่จะได้ไม่เป็นการติดต่อกันนั่นเองนะคะเด็กๆอย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้นะคะเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองค่ะเอาละค่ะและในตอนนี้นะคะพี่เซนของเราก็พร้อมกันอยู่แล้วด้วยกับในช่วงเวทีคนเก่งนะคะเอ๊ะวันนี้เนี่ยพี่น้ำได้ข่าวมาว่าจะเป็นการแสดงร้องเพลงนะคะแต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปพบกับพี่เซนในช่วงเวทีคนเก่งกันได้เลยค่ะ
บ้านนี้มีสุข ช่วงเวทีคนเก่ง
สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่เซนยานวุฒิกิติธนวงศ์เช่นเคยนะครับ โดยในช่วงเวทีคนเก่งในวันนี้ พี่เซนจะพาไปพบกับความสนุก และการแสดง การร้องเพลงจากน้องดิว สาวน้อยที่จะน่ารักสดใส ไม่รอช้าไปรับชมกันได้เลยครับ
จระเข้ มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เขาให้ชื่อว่านั่นคือลีลาแสแสงเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นรำไห้พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู่แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแกล้งทำโศกสันอะไรฉันซะจริงจริงเอ่ย น้ำตา น้ำตาจระเข ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขี้ยวเอาจนปน เธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตอนนั้นเป็นฝ่ายลา ช่างหน้ามันไส้อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋าหนังจระเข้ น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขี้ยวเอาจนปน เธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตอนนั้นเป็นฝ่ายลา ช่างหน้ามันไส้ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ส่งโรงผลิตสินค้า ทำรองเท้าหนังจระเข้ เบิ่งคักเบิ่งแน่แทลาคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหัวบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกหูสึกจังใดบ่ยอมเปิดความในใจคือสีใดเจาะไข่แดงแม่นและผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นและผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นและผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นและผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสีหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอ แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย อยากรู้ที่จ้องมาที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อยากรักก็ต้องลองถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง หากคิดจริงจังช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง แม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิงถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิงสิหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแนมมาก็อ่อนนั่นแหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอ แค่อายแนมมาก็อ่อนนั่นแหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนมมาก็อ่อนนั่นแหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแค่อายแนมมาก็อ่อนนั่นแหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย แค่อายเนี่ยมาก็อ่อนนั่นแหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแค่อายเนี่ยมาก็อ่อนนั่นแหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพ สิเพสิเพเอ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 แค่อายเนี่ยมาก็อ่อนแน่แหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแค่อายเนี่ยมาก็อ่อนแน่แหละเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย
โอ้โห น้องดิวร้องเพลงไพเราะมากๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงเวทีคนเก่ง และช่วงต่อไปก็คือช่วงนิทานหรรษา น้องๆจะได้รับชมนิทานจาก Bedtime Story นั่นก็คือเรื่อง ราชินีหิมะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
บ้านนี้มีสุข ช่วงนิทานหรรษา
โอ้โห ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับในช่วงเวทีคนเก่งแล้วก็นิทานหรรษานั่นเองนะคะ ได้เจอกับน้องดริวนะคะสาวน้อยมหัศจรรย์ที่เก่งในเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็การแสดงมากๆเลยนะคะ แล้วก็นิทานหรรษาจากไทย Bedtime Story ที่เป็นข้อคิดดีๆ ให้กับเด็กๆ ได้ชมกันนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะเด็กๆ แต่ความสนุกยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ ในเวลา 8:30 น.ถึง 9 นาฬิกาแล้วก็ในรอบรีรันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีเกร็ดความรู้อะไรเกี่ยวกับโควิด -19 มาฝากกัน หรือว่าช่วงเวทีคนเก่งจะเป็นอะไร แล้วก็นิทานหรรษาจะเป็นอะไรนั้น ติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่น้ำณภาลินีสินทอง แล้วก็พี่เซนรวมถึงแขกรับเชิญลาไปก่อนค่ะ และเจอกันใหม่ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ